ผู้บริหารบริษัทต.สยามคอมเมอร์เชียลจำกัด เปิดตัวกลยุทธ์ 4ES สร้างจุดแข็งให้ผลิตภัณฑ์และบริการ จัดทัพสินค้าใหม่ ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค คุณอภิชัยตั้งวงศิริ กรรมการผู้จัดการบริษัทต.สยามคอมเมอร์เชียลจำกัด ผู้นำเข้าและจำหน่าย ยางโตโยไทย นิตโตะไทยนันกังไทย และศูนย์บริการยางรถยนต์กริป เผยผลกลยุทธ์ และแผนการดำเนินธุรกิจประจำปี 2566 โดยบริษัทชูกลยุทธ์ 4E เพื่อสร้างจุดแข็งให้กับผลิตภัณฑ์และการบริการ พร้อมจัดทัพสินค้าใหม่ ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค ทั้งสายซิ่งและสายลุย ยุคหลังโควิด -19 อีกทั้งตั้งเป้า เปิดศูนย์บริการยางรถยนต์กริป 120 สาขาทั่วไทย ภายในปี 2568 สร้างการรับรู้แบรนด์ ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ดึง KOL ดัง ร่วมต่อยอดการตลาด บุกสร้างความสนุกผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ตลอดทั้งปี 2566